สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเราก็ยังอยู่กันในหน่วยของดินหินทรายกันนะคะเด็กๆค่ะ แล้ววันนี้นะคะคุณครูนะคะก็มีความรู้เกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในดินหินทราย แล้วก็สิ่งที่ไม่มีชีวิตนะคะ ที่อยู่ในดินหินทรายมาฝากเด็กๆกันค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ สิ่งมีชีวิตที่อยู่ในดินหินทรายนะคะ สิ่งมีชีวิตอยู่ในดินมีอะไรบ้างเราไปดูกันนะคะเด็กๆ ดินนะคะเด็กๆค่ะเป็นแหล่งอาศัยของสัตว์นานาชนิดเลย เช่นมด ปลวก แมลงต่างๆ กิ้งกือ ตะขาบ ไส้เดือน ตัวตุ่น แล้วก็งูเป็นต้นค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ นั่นก็คือมดค่ะ ต่อไปนะคะเป็นหอยทากนะคะ เด็กๆค่ะ ต่อไปก็คือปลวกนั่นเองค่ะ แล้วก็จะมีไส้เดือนค่ะ งู กิ้งกือค่ะเด็กๆค่ะ แล้วก็จะเป็นตัวตุ่นนั่นเอง ต่อไปก็จะเป็นตะขาบค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราไปดูสิ่งที่ไม่มีชีวิตที่อยู่ในดินหินทรายกันเลยนะคะ สิ่งไม่มีชีวิตที่อยู่ในดินหินทราย แร่ธาตุ อากาศ น้ำ ซากพืชซากสัตว์ต่างๆ นั่นเองค่ะเด็กๆค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเล่นเกมกันว่าสัตว์ชนิดใดเอ่ยนะคะ ที่อาศัยอยู่ใต้ดินหรือว่าอาศัยอยู่ในดินของเรานั่นเองนะ เดี๋ยวเด็กๆลองดูนะคะ แล้วเด็กๆก็ลองเลือกหมายเลขดูนะคะ ว่าสัตว์ชนิดไหนนะคะ ที่อยู่ใต้ดินหรือว่าอาศัยอยู่ในดินหรือว่าใต้ดินนั่นเองนะคะ เด็กๆก็ลองเล่นดูเนาะคุณครูมีมาให้เด็กๆลองเล่นกันนะคะหกข้อด้วยกัน เด็กๆลองเล่นดูแล้วลองดูสิคะว่าเด็กๆได้กี่คะแนนกันบ้างเอ่ยนะคะ วันนี้นะคะคุณครูนะคะ ก็มีความรู้มาฝากเด็กๆเพียงเท่านี้นะคะ เด็กๆค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ เด็กๆสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ